อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนม .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเส้นสัมผัสของวงกลมนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ เส้นสัมผัสของวงกลมคืออะไร เส้นสัมผัสนะคะก็คือเส้นที่ตัดวงกลมเพียงจุดเดียวนะคะ และเขาจะเรียกจุดนั้นว่าจุดสัมผัสนะคะ โดยข้อนี้ก็คือ เส้นตรงเส้นนั้นก็คือเส้นตรง เอ บี ตรงนี้นะคะ โดยเส้นตรง เอ บี นะคะ สังเกตไหมว่ามันจะมาตัดวงกลม O ตรงที่จุดเดียวก็คือจุด P นะคะ ซึ่งจุด P เนี่ยเขาจะเรียกว่าจุดสัมผัสนะคะ อย่าลืมนะคะ เส้นสัมผัสนะคะ จะมาตัดวงกลมเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะคะ มันจะอยู่ข้างนอก มันจะอยู่ข้างนอกวงกลมนะคะ แล้วก็จะมาตัดกับวงกลมที่จุดจุดเดียวก็คือ ในข้อนี้ก็คือจุด P นะคะ อ่าทีนี้ต่อไปนะคะ เส้นอ่าเส้นสัมผัสวงกลมนะคะ มันจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมเสมอนะคะ โดยนักเรียนดูนะคะ จุด O คือ จุด O ถึงจุด P เนี่ย ระยะห่างจากจุด O ถึงจุด P คือรัศมีของวงกลมถูกไหมคะ เขาบอกว่าเส้นสัมผัสเส้นหนึ่งเนี่ย มันจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมตรงที่จุดสัมผัสนะคะ มุมมุมนี้จะเป็นมุมฉากนะคะ หรือว่าตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมนะคะ อ่าทีนี้ ส่วนของเส้นตรงหรือว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะคะ ที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกวงกลมนะคะ มาสัมผัสวงกลมวงเดียวกันจะยาวเท่ากัน ยาวยาวเท่ากันยังไงอ่ามาดูนะคะ อ่าจุดจุดนี้คือจุดเริ่มของส่วนของเส้นตรงนะคะ คุณครูให้เป็นจุด P แล้วกัน จุด P นะคะจะมาถึงตรงนี้ อ่าให้เป็นจุด A กับจุด B แล้วกัน เส้นเอ่อส่วนของเส้นตรง พี เอ นะคะ จะเป็นส่วนของเส้นตรงที่ลากมาจากจุดจุด P จุดเดียวกันก็คือมาตัดกับวงกลมที่ตรงจุด A นะคะ จุด A จะเป็นจุดสัมผัส แล้วก็จุด V ก็เป็นจุดสัมผัสเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นเนี่ยมันลากมาจากจุดจุดเดียวกันก็คือจุด P นะคะ แล้วก็มาสัมผัส วงกลมวงเดียวกัน ซึ่งวงกลมวงเนี้ยมันจะเกิดจุดสัมผัสสองจุดก็คือจุด A กับจุด B ถูกไหมคะ เขาบอกว่าความยาวของเส้นสองเส้นนี้จะยาวเท่ากันนะคะ ถ้ามันมาจากจุดจุดเดียวกันนะคะ มาสัมผัสวงกลมเนี่ย ระยะระยะห่างหรือว่าความยาวของเส้นสองเส้นนี้จะยาวเท่ากันนะคะอ่าทีนี้เขาบอกว่ามุมที่เกิดจากขอดและเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุดสัมผัส อ่ะข้อนี้นะคะ มุม มุมนี้อ่ะสมมติครูให้เป็นมุมที่สองเนี่ย มุมที่สองเนี่ยมันมันจะเกิดจากคอร์ด ตั้งชื่อเลยเป็นคอร์ด เอ บี แล้วกันนะคะ มุมที่สองจะเกิดจากคอร์ด เอ บี นะคะ สังเกตไหมเป็นคอร์ด เอ บี และเส้นสัมผัสเส้น เส้นสัมผัสเส้นหนึ่งนะคะ คุณครูตั้งชื่อก่อน เป็น ซี ดี นะคะ มุมที่สองเนี่ยมันเกิดจากคอร์ด เอ บี และก็เส้นตรง ซี ดี นะคะ โดยเส้นตรง ซี ดี เนี่ยจะมาตัดหรือมาสัมผัสวงกลมตรงที่จุด B นะคะ แล้วก็มันจะทำให้เกิดมุมสอง เขาบอกว่ามุมเนี่ยมุมสองเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากับมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดคอร์ดนั้นคำว่าคอร์ดคอร์ดนั้นคือคอร์ดที่ทำให้เกิดมุมนะคะ ซึ่งคอร์ดที่ทำให้เกิดมุมสองก็คือคอร์ด เอ บี ถูกไหมคะ คือคอร์ดนี้ มุมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด เอ บี คือคอร์ดนี้ เพราะฉะนั้นคอร์ดเนี้ยจะมีขนาดเท่ากับมุมอ่ามุมนี้จะมีขนาดเท่ากับมุมสองนะคะ เห็นไหมสัญลักษณ์เขาเขาขีดเขาขีดสัญลักษณ์ความเท่ากันผู้ประการ ถ้ามุมสองยาวยี่เอ่อมีขนาดยี่สิบองศา มุมนี้ก็จะมีขนาดยี่สิบองศาเหมือนกันนะคะ ในทางกลับกัน อ่ะครูให้มุมนี้เป็นมุม Q นะคะ มันจะมีอีกมุมนึงถูกไหม มุมที่มุม อ่ะครูให้มุมนี้แล้วกันมุม B มุมฝั่งนี้เป็นมุมสาม มุมสามเนี่ยจะเกิดจากคอร์ด คิว บี นะคะ และเส้นสัมผัส ซี ดี ถูกไหมคะ มันจะมาสัมผัสกันแล้วมันทำให้เกิดมุม มุมสามนี้ขึ้นมา ซึ่งมุมเขาบอกตามทฤษฎีนี้นะคะ มุมสามเกิดจากคอร์ดไหน มุมที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดนั้นจะยาวเท่ากัน หรือว่าจะมีขนาดเท่ากันกับมุม มุมที่มันเป็นมุมนี้อยู่แล้ว ก็คือมุมสามเนี่ย มุมสามมันเกิดจากคอร์ด คิว บี ถูกไหมคะ ซึ่งคอร์ด คิว บี มันอยู่ตรงข้ามกับมุมมุมนี้ เพราะฉะนั้นมุม A ตรงเนี้ยมันก็จะมีขนาดเท่ากับมุมสามด้วยอ่าถ้ามุมสีชมพูตรงเนี้ยมีขนาดสามสิบองศา มุมนี้ก็จะมีขนาดสามสิบองศาเหมือนกันนะคะ ก็คือมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสวงกลมที่จุดสัมผัสนะคะ จะมีขนาดเท่ากับขนาดของมุมในส่วนโค้งที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดคอร์ดนั้น มุมสามสิบองศาเกิดจากคอร์ด เกิดจากคอร์ดนี้ มุมที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับสามสิบองศาเหมือนกัน โอเคนะคะ อ่ะทีนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดข้อนี้ เขาให้หาค่า x นะคะ อ่ะนักเรียนสังเกตนะคะว่า นักเรียนจำทฤษฎีที่บอกว่า เส้นสัมผัสนะคะ มันจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมเสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีขนาด เก้าสิบ องศา แล้วก็ มุม C และมุม O เนี่ย มันจะเป็นมุมที่ถูกรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน คือส่วนโค้งฝั่งนี้ถูกไหมคะ มุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้ง เขามาเป็นสองเท่าก็คือถ้ามุมนี้มีขนาด ห้าสิบห้า องศา มุมนี้ก็จะมี มุมนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยสิบ องศา หนึ่งร้อยสิบ องศานะคะ ทีนี้ ถ้ามุมทั้งหมดเนี้ย หนึ่งร้อยสิบ มันถูกแบ่งครึ่งออกมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่ละฝั่ง ก็จะ ห้าสิบห้า องศา ถูกไหมคะ อ่า แต่ละมุมเล็กๆก็จะมีขนาด ห้าสิบห้า องศา ทีนี้เรามองเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ สามเหลี่ยม โอ พี บี นะคะ เรารู้มุมนี้แล้วว่า ห้าสิบห้า องศา ถูกไหมคะ ห้าสิบห้า รวมกันกับ เก้าสิบ นะคะ เป็นห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มุม x จะเหลือเท่าไหร่ถึงจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คะ เหลือ ห้า อันนี้เหลือ เจ็ด เจ็ด ลบ สี่ เหลือ สาม เพราะฉะนั้นมุม x สามสิบห้า องศา โอเคนะคะ ทีนี้มุมนี้เขาให้หาค่า x เหมือนกันเลย วงกลมวงหนึ่งจะมีขนาด สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมุมนี้จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ องศา อ่า มุมนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ มุมนี้เป็นมุมที่ ตั้งฉากกับ เส้นสัมเส้นเส้นสัมผัสมันจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสามมุมนี้ที่เรารู้แล้วก็คือ หนึ่งร้อยสิบ รวมกัน เก้าสิบสอง มุมก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถูกไหมคะ ก็เท่ากับ เก้า สองร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นนักเรียน มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมทั้งสี่มุมรวมกันแล้วมันจะมีขนาด สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นสามมุมที่คุณครูเอามารวมกันแล้วเนี่ย มันมีขนาด สองร้อยเก้าสิบ ละ เหลืออีกเท่าไหร่มันถึงจะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ เอ่ย อ่า เพราะฉะนั้นเหลือเท่ากับ เหลือ เจ็ดสิบ นะคะ มุม x ของเราจะเท่ากับ เจ็ดสิบ องศา โอเคไหมคะ อ่ะ คุณครูต่อเลยนะคะ มุมนี้ ข้อนี้เขาหาค่า x เหมือนเดิมนะคะ เราคุณครูให้เรามองเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแยกกันก่อนนะคะ ไม่ต้องไปมุมที่มุม ไม่ต้องไปมองที่มุมนี้นะ ให้มองตรงนี้ ก็คือมุม เอ้ย ให้มุมมองที่สามเหลี่ยม S คิว พี นะคะ นักเรียนจำทฤษฎีที่บอกว่าถ้าเกิดมีเส้นสัมผัสกับคอร์ดคอร์ดหนึ่งมันจะทำให้เกิดมุมใช่ไหม มุมที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดนั้นก็จะมีขนาดเท่ากับมุมที่คอร์ดนั้น เท่ากับมีขนาดเท่ากับมุมที่คอร์ดนั้นทำให้เกิดมุมนะคะ อย่างเช่น คอร์ด เอส พี เนี่ยมันทำให้เกิดมุม ห้าสิบสอง องศาถูกไหมคะ คอร์ด เอส พี มันตรงข้ามกับมุม X เพราะฉะนั้นมุม X ของเราก็จะมีขนาด ห้าสิบสอง องศาเท่ากันกับมุมที่คอร์ดเนี้ยสร้างขึ้นก็คือคอร์ด เอส พี มันทำให้เกิดมุม ห้าสิบสอง องศา เพราะฉะนั้นคอร์ดที่อยู่ตรงข้ามมุม เอส พี ก็จะมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบสอง องศาเหมือนกัน โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ข้อสี่ อ่ะ มุมนี้เป็น เก้าสิบ นะคะ มุมนี้เป็น เก้าสิบ แปดสิบ อ่ะ เรามาดูสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี้ก่อนเลย สี่เหลี่ยม P A Q O P A Q O นะคะ สี่เหลี่ยมนี้ มุมแรกมีขนาด แปดสิบ องศา สองมุมก็คือมุม P กับมุม O เนี่ยมีขนาดมุมละ เก้าสิบ รวมกันแล้วเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ คุณครูเอามารวมกันก่อน เก้า สอง แปด แปด สอง สิบหก เป็น สองร้อยหกสิบ ถูกไหมคะ เป็น สองร้อยหกสิบ แล้ว เพราะฉะนั้นมุม O ของเราตรงนี้มีขนาด หนึ่งร้อย องศา อ่า มีขนาด หนึ่งร้อย องศาเสร็จแล้ว ฝั่งเนี้ย ด้านฝั่งเนี้ยก็จะมีขนาด สองร้อยหกสิบ องศา มุมใหญ่ทั้งหมดเนี้ย สองร้อยหกสิบ แต่สังเกตไหมคะว่ามันถูกแบ่งครึ่งออกเป็นสองมุม เพราะฉะนั้นแต่ละมุมจะมีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ องศา อ่ะ ทีนี้ ดูที่สามเหลี่ยมเล็ก B O Q นะคะ B O Q ทำไมคุณครูให้มามุมนี้ เพราะว่าเราจะหาค่า x ค่ะ เราจะหาค่า x เรามาดูที่สามเหลี่ยม B O Q นะคะ มันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้จะมีขนาดเท่ากับมุม A มุมสามมุมรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหม แต่มุมข้างบนมันเอาไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นสองมุมนี้จะรวมกันได้ ห้าสิบ องศา ซึ่งแต่ละมุมมันจะต้องมีขนาดที่เท่าๆกัน ห้าสิบ องศาหารสองก็เหลือมุมละ ยี่สิบห้า องศานะคะ โอเคไหมเอ่ย อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูพาเราทำไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวคุณครูพาเฉลยต่อนะคะ นักเรียนคะ ถ้าเรียนไม่เข้าใจยังไงแจ้งคุณครูบอกคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าดูวิดีโอย้อนหลังแล้วยังไม่เข้าใจ inbox มาถามได้นะคะ แล้วหรือว่าจะทักไลน์เข้ามาถามได้นะคะ การเรียนออนไลน์คุณครูเข้าใจว่ามันเป็นขีดจำกัดของนักเรียนบางคนนะคะ บางคนอาจเข้าไม่ถึงบางคนอาจมีปัญหา เดี๋ยวเปิดเทอม เดี๋ยวคุณครูสอนทวนให้อีกทีนะคะ ไม่ต้องห่วง อันนี้เป็นแค่การให้เราเรียนพื้นฐานไปก่อน เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง อันนี้คุณครูเข้าใจนะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้เราอยู่บ้านเนาะมันมีข้อจำกัดหลายอย่างผู้ปกครองบางคนอาจใช้งานหรืออะไรนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจหรืออะไรคุณครูเน้นว่าถามได้นะคะ เข้ามาถามเลย หรือยังไม่เข้าใจละเอียดมาก ก็ดูวิดีโอเป็นพื้นฐานไปก่อนนะคะ คุณครูไม่ได้เน้นให้พวกเราเข้าใจทุกอย่าง แต่เน้นให้พวกเราดูเป็นพื้นฐานไปก่อน เปิดเทอมเดี๋ยวคุณครูทวนให้ทั้งหมดอีกทีนะคะ คุณครูไม่ทิ้งเราโอเคแน่นอน โอเคไหมคะอ่าถ้าพวกเราโอเค เดี๋ยววันนี้คุณครูขอพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ